ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับ เป็นงานก่อกระถางต้นไม้นะครับ ก็ที่วัดสุทธาวาสนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ กระถางนะครับ อันนี้ก็ดำเนินงานไปครับ ได้กระถางที่สี่แล้วนะครับ ก็อ่านสามกระถางก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเพิ่งเริ่มกระถางที่สี่นะครับ ก็ความสูงนะครับ จากพื้นขึ้นมา สี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ความหนาที่ สามสิบ เซนนะครับ จุดศูนย์กลางนะครับที่เมตรยี่สิบห้านะครับ ขอบนอกรวมขอบนอกนะครับที่ สองเมตรห้าสิบนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูจนฝางานจะเสร็จนะครับ สวัสดีครับ